โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวบ้านทุกคนอีกแล้วนะ แล้ววันนี้เราอยู่กับช่อง Pre Z Channel นั่นเองนะ แล้ววันนี้เราจะมาทำการเอา Godzilla มาสู้กันนั่นเองนะ ก็ถ้าท่านผู้ชมพร้อมเราก็ไปรับชมกันเลย ในวันนี้นะครับเราก็จะเอา Godzilla ไม่เชิง Godzilla แหละ ก็คือไอ้พวกที่มันเป็นอสูร พูดกูพูดสแก่เลยนะ อสูรเป็นแบบพวก monster อะไรที่อยู่ในเรื่อง Godzilla นั่นเองนะ ก็ผมได้ทำการจับมา แปด ตัวเอามาสู้กันนั่นเองนะ เพื่อที่จะทำให้มันดูสนุกนั่นเองนะ เพราะว่า Godzilla ใน mod นี้เลือดเยอะมากนะ ผมก็เลยไม่กล้าที่จะเอามาแบบตบกับ monster ตัวอื่นๆนะ คือเลือดเยอะมากนะ ตัวแรกนะครับ เราอัญเชิญไปเนี่ยครับ โอ้โห ท่านผู้ชมจะเห็นไหม เลือดเป็นหมื่นนะ Godzilla เรา โอ้โห หน้าตาแอบเบลมาก อันนี้น่าเป็นคิงดอร่านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต่อมา มันคืออะไร ปึ๊บ Godzilla ก็ใจเย็นเพื่อน Godzilla ฟูริรัสเหรอ เอามันกัดกันเหรอ เดี๋ยวก่อนใจเย็นเพื่อน เอาทีนี้เราไม่ต้องใช้คาถานะครับ อ่า ตอนนี้มันตีกันแล้วนะ โอเค ตอนนี้นะครับ Godzilla โอ้โห Godzilla ไม่อยู่ใน Godzilla อ่ะ Godzilla ฟ้ากับคิงดอร่าแล้วกัน Godzilla สีฟ้านะครับกับคิงดอร่าเอ้ย คิงดอร่าโดนตบเร็วมาก เลือดหมื่นสอง ตัวน้ำแข็งนี้เลือดเท่าไหร่อ่ะ Godzilla น้ำแข็ง อ่ะ Godzilla น้ำแข็งผมไม่เห็น เอ้า เอาเกือบนึกว่าหาย จังหวะนี้นะครับ โอ้โห คือมันตีกันแบบ อือหือ คิงดอร่าเรา น่าจะตายนะครับ คิงดอร่าตัวโคตรใหญ่ ผมชอบคิงดอร่าสุดแล้วนะ เพื่อน คิงดอร่าไม่นะ คิงดอร่าแตกนะครับ ก็อดซิลล่าฟูริลัส โอเค ช่างมันเถอะนะ เลือด ห้าพัน โอเค ก็ถือว่า Godzilla ทำไมเลือดมันไม่ลดวะ เดี๋ยวผมลอง test อีกรอบหนึ่งดิ อ่ะ เราต้องใส่นี้ target มันนะครับ โอเค ผมไม่แน่ใจว่ามันตีโดนหรือเปล่า โอเค ไหน เราลองอีกตาหนึ่งนะครับ อันนี้คือใช้คาถาละ โอ้โห ก็มันก็เจ็บนะเนี่ย เนี่ย แดงๆเนี่ยโดน hitbox ไหน ลองตบดิ เลือดไม่ลด เฮ้ย เอาเรื่องก็ถือว่า Godzilla ตัวสีน้ำตาล ทุย สีน้ำตาลอะไร สีฟ้าชนะนั่นเองนะ โอเค ถือว่าตัวนี้ชนะนะครับ อ่า เข้ารอบนะ ตัวต่อมา เฮ้ย ของเอาของทิ้งก่อน ของมันจะทำให้เกะกะนะครับ เดี๋ยว Godzilla แม่งสะดุดนะครับ โอ้โห แม่ง Godzilla สะดุดของแค่นี้เนี่ยนะ โอเค ต่อมาเป็นอะไร อ่า เป็นอะไรอ่ะ คัน เอา Godzilla ผมไม่แน่ใจนี่มันเป็นเหมือนรู้สึกเป็น Godzilla ตกก่อกำเนิดนี้เหรอ Godzilla ก่อกำเนิดน่ากลัวมาก เสียง สี่พัน ครับ เกาะ สองร้อยห้าสิบ นะ ต่อมาเป็น Godzilla อะไรอ่ะ เอาเพื่อน ฉันขอโทษ เดี๋ยวก่อน โอเค หน้ามุดดิน เฮ้ย Godzilla จีราจูเลีย หรืออะไรมันจะกัดกันไหม โอเคนะครับ จังหวะนี้มันกัดกันนะครับ คือเราไม่ต้อง โอ้โห เราโชคดีว่ะ แม่งไม่ต้องใช้คาถานะ โอเค จังหวะนี้ เอ้า มันบั๊กหรืออะไร ไม่นะ godzilla โอ้ยอุตส่าห์เชียร์ไอ้ godzilla ตัวนี้ godzilla คาเมตคาเมทะคุงคังช่างแม่งเถอะอ่านยาก ไปนะครับ godzilla ตัวนี้เข้ารอบนั่นเองนะ โอ้ hitbox hitbox แม่งหาไม่เจอ hitbox อยู่ไหนเพื่อนโอเค โอเค godzilla อันนี้เข้ารอบนั่นเองนะโอเค อ่าอันนี้เอามาตีกับอันนี้แล้วกันเพราะว่าแม่งตีเราเลือดไม่ลดนะต่อมานะครับ อ่าเดี๋ยวต่อมาอะไรล่ะเออเอ้ยเอานี้มาใส่ก่อนโอเคต่อมาเป็น godzilla อะไรเอ่ยชวบ แมงมุมนะครับ ต่อมา แมงมุมสู้กับโอ้เอเฮียไม่สนาม โอ้เพื่อนฉันอุตส่าห์สร้างสนามมา ไม่นะโอ้สนามฉันพัง ช่างมันแล้วกันโอเค โอเค hitbox อยู่ไหนโอเค สู้กันเลยนะครับจังหวะนี้ hitbox โอเคผมกดไปละ จังหวะนี้เอาสู้โอ้โห เดินอย่างช้าโอ้โหเพื่อน โอ้ยอันนั้นอะไรอ่ะมี ยู เอฟ โอ ด้วยเอาเราโฟกัสกับนี้ก่อน โอ้โห เพื่อนสนามฉันพังโอ้ไม่เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เพื่อน นายตบอันนั้นมันแตกแล้วโอ้โหสนามพัง เพื่อนโอ้ไม่นะ สนามฉันพังนายเมื่อกี้นายตบ เดี๋ยวก่อนอันนี้ชื่ออะไรสโนว์ godzilla โอ้โห นายตบมันตายแล้วเหรอ ไหนดูอีกรอบดิทำไมมองอะไรไม่เห็นเลยวะ โอเค เฮ้ย โอ้โหโอ้โหมันมันมันเล่นมันเล่นสะพังเลยโอ้โหตบทีเดียว โอ้ โอ้ไม่นะเอ้าแม่งรอด เฉยเฮ้ยโอ้โหเพื่อน สนามฉันพัง เดี๋ยวฉันมาคิดบัญชีกับนายหลังตัวที่ชนะก็คือ Godzilla Snow Godzilla นั่นเองนะโอเค โอ้โหแม่งเลยสร้างมาตั้งนานไม่นานหรอกครับสร้างแป๊บเดียวนะ มันสร้างแป๊บเดียวแต่มันมาถล่มแป๊บเดียวโอ้ไม่นะโอเคตัวต่อไปนะครับก็อตซีอ่าอันนี้อะไรอ่ะไม่ใช่ godzilla เดี๋ยวผมขอ mark ไว้ก่อนแม่งมันจะบินหนีละสู้กับมันไม่เชิง godzilla เป็นผีเสื้อมอนทาแบทราโอเค อันนี้อะไรอ่ะโอ้โห เพื่อนสองร้อยห้าสิบหรอเลือดนายนะ จังหวะนี้นะครับ godzilla มันตีกันแล้ว จังหวะนี้ปิ้ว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 โอ้โหยิงไม่เข้าเลยเพื่อนในเลือดแปดพันเลยนะมอนตัวมอนตัวเอ้า ก็จิล่า โกจิลาเพื่อนสองร้อยห้าสิบนาย นายดูแบบเท่มากแต่เอาไปเลือดแค่สองร้อยห้าสิบไม่นะ โอ้ โอ้เพื่อนนายไม่เลื่อนไปลดเลย ตัวต่อไปเข้ารอบก็คือ มอนตรานั่นเองนะ เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์สนามก่อนแล้วกันนะ
A few minutes later.
สวัสดีเพื่อน ฉันขอยืมสนามนายหน่อยนะ ฉันจะเอามาประลอง godzilla สู้กับ godzilla กันนะ โอเคนะผมก็ได้ทำการเดินมาสักนิดหนึ่งจากตรงนู้นมานี่ ประมาณแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งประมาณ สองสาม วินั่นเองนะ ก็เอา godzilla มาไว้ตรงนี้เลยนะ เพราะว่าเราขี้เกียจสร้างสนามเดี๋ยวแม่งพังอีกนะ โอเคนะครับ จังหวะนี้ godzilla อ่า godzilla คลานนะครับ สู้กับ godzilla ฟริก godzilla น้ำ โอเค โอเค ผมขอ mark แล้วก็ hitbox โอเค ตีกัน จังหวะนี้ครับ ตัวที่เลือดไม่เคยลด อาจจะลดนิดนึงมาตีกันนะครับ โอเค จังหวะนี้นะครับ godzilla เอ้ย สี่พันนี้คืออะไรทำไมตัวมันเล็กคือ hitbox มัน เฮ้ยทำไมเลือดมันไม่ลดเลยวะ เฮ้ย เอาเรื่องจัด godzilla น้ำแข็งเรา เอ้ย ไม่เชิงน้ำแข็ง godzilla น้ำจะแตกแล้วนะครับ เหลือ สามพัน เกาะเจ็ดร้อยไอตัวนี้ทำไมมันคือตีไม่โดนกันงี้เหรอ เฮ้ย ไม่ ไอตัวนี้จะเป็นผู้ชนะอย่างนั้นเหรอ สี่พันเลือดไม่ลดเลย godzilla water เราเนี่ยลดหายไป ลดทีละร้อยลดทีละร้อยเนี่ยเพื่อน โอ้ไม่นะ godzilla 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 น้ำเราจะแตกแล้วนะครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ godzilla น้ำกับ godzilla ที่มันคลานบนพื้น จังหวะนี้ godzilla น้ำแข็งเราแตกแน่นอนเฮือเลือดนายไม่ลดเลยนะครับโอ้โหผู้เข้ารอบคือ godzilla คานนั่นเองนะ โอเค ก่อนที่เราจะไปคู่ต่อไปขอกระทืบนายก่อน โอเค ตัวต่อมานะครับ ง่ายๆเลยสโนก็โอ้โห บ้านแม่งเป็นน้ำแข็งละโอเค สู้กับ โอ้โห มอนตรามอนตรา โอเค อันนี้เตียนหรือเปล่า น่าจะเตียนนะครับ จังหวะนี้ มอนตราเรา โอ้โหมอนตราเราถึกอยู่อะไม่มีเกาะนะครับ จังหวะนี้มอนตราเราหนี โอ้โห ยิงโดนไหมวะน่ะ จังหวะนี้ครับ โดนเหยียบนะครับ โอ้โห สโน godzilla สู้กับ อ่า ไอมันอ่านว่าอะไร มอนตรามอนตรา เออ มอนตรา แบตตรา เออ นี่แบตตรานะ โอ้โห ชิงเลเซอร์ขนาดนี้ จังหวะนี้นะครับ godzilla สโน godzilla เราจะทำยังไงครับ อันนี้ก็ยิงล็อกเป้ามั่วไม่มี aimbot แล้วเพื่อน เพื่อนนายยิงมั่วมากเลยนะ godzilla เราเหยียบเป็น โอ้โห bedrock กูเป็นน้ำแข็งแล้ว เอา bedrock แม่งแบบต้านไม่อยู่แล้ว bedrock แม่งเป็นน้ำแข็ง <laughs> โอเคนะครับ จังหวะนี้มอนตราเรามอนแบตตราเราทำยังไงครับ จังหวะนี้อาจเกมอาจจะ lag ๆหน่อยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น bug mod หรืออะไร เลเซอร์นะครับ ยิงซะยาวเลย มอนตราเรา จังหวะนี้อ้าวเกมค้าง ค้างหรือเปล่า มันไม่ค้างหรอกนะ คอมมันไม่ได้แรงอะไร เอ้ย คอมไม่ได้ชื่อไปถึงไม่ได้มีเสียงอะไรขนาดนั้น เฮ้ย มอนตราไอตีหน่อยเฮ้ย โอ้โหมอนต้าแม่งใช้ความที่แบบมันบินได้นะ เพื่อนนายเมื่อไหร่จะตบมัน โอเค บินลงมาขนาดนี้โดนเหยียบแน่นอน หมดแรงแล้วสินะ มอนตราเรา โอ้โห เพื่อนยิงเลเซอร์นายยังยิงไม่โดนเลย จังหวะนี้จะเป็นยังไงครับสโน โอ้โห แม่งเอ้ยมันมัน เพื่อนนายอย่ามาตกตายแบบนี้นะ โอเคจะเอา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 มีคนตก มีคนตก จังหวะนี้ โอ้โห เกมอาจจะดูช้าไปนิดนึงนะครับตอนนี้ เออ ตีหน่อย เออ hitbox เออ ล็อกละ จังหวะนี้ โอ้โห มอนแบตเตอร์เราโจมตีแล้วนะครับสโน จังหวะนี้เป็นยังไงครับ เอาไอฮาตก map ตาย ไม่นะ เอา เอา มอนต้าเรา เอาชิบหายแล้ว ตกกันหมดเลย โอ้โห ถือว่ามอนต้าเราเป็นฝ่ายชนะนะครับ มอนต้าเรา โอเค ครั้งแรกผมก็คิดว่าแบบ คืออยากให้สโนว์ godzilla มันชนะนั่นเองนะ เดี๋ยวผมขอไปหาสถานที่ดีๆแป๊บหนึ่งนะ ผมหาสถานที่ดีๆแล้วกันนะ ก็ห่างมาแค่นิดเดียว โอเค ระหว่าง godzilla กับมอนตราไอห่าระหว่างตัวบินได้กับ ตัวที่แบบ อ่า ตัวบินได้กับตัวที่แบบ อ่า คานสู้กัน ไปเลย จังหวะนี้ โอ้โห ตอนนี้นะ godzilla คานเราโดน damage นะครับ จังหวะนี้ มอนต้ามอนแบตต้าเราก็โดน damage โอ้ย เอาเรื่องวะเอาชิบหายแล้วเพื่อนฉัน แบตต้านายรู้ไหมว่าฉันรู้ผลแพ้ชนะแล้ว นายรู้ไหม ฉัน รู้ผลแพ้ชนะแล้ว เพื่อนทำไมไอตัว godzilla คานี้เลือดมันไม่ลดเลยวะ เฮ้ย เอาเรื่องจัด สี่พันเราแม่ง อ่าแบตต้าเราแตกแน่นอน จังหวะนี้แบตต้าเรายังไง จังหวะนี้มีหมุน มีหมุน ตบกระโหลกแบตต้าเราเฮือแตก ผู้ชนะได้แก่ คามิดอะไรคามาตะคุณ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนั่นเองนะ เก่งไหมไม่เก่ง น่าจะเป็น <laughs> เพราะเกมบั๊กหรือเปล่านะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับท่านผู้ชมสนุกไหมครับคลิปนี้ก็ผมคิดว่าต้องสนุกแน่นอนนะ เป็นการ godzilla ที่สู้กัน เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน godzilla สู้กันแล้วแม่งทำ arena พังด้วยนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ อยากให้ mutant ซอมบี้หรือสู้กับอะไรต่างๆ หรือว่าจะ mutant สู้กับ godzilla พวกนี้ก็ได้นะ แต่ คลิปหน้าก็ยังจะเป็น godzilla อยู่นะ เพราะซึ่งเพราะซึ่งผมพูดไทยซะงงเลยนะ เพราะว่าไข่ godzilla ยังมีอยู่อีกเพียบนะครับ ก็หากท่านผู้ชม สนใจ ก็รอติดตามนะครับ ก็วันนี้ เอ้ย ต้องบอกนี้ก่อนเด ถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Pre Z Channel ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ ใช่ไหมเพื่อน บ๊ายบาย